สวัสดีค่ะ ครัวคุณย่าค่ะ วันนี้ขอนำเสนอไข่ตุ๋นสูตรคุณย่าค่ะ จะสูตรมั่วหรือจะสูตรอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ที่แน่ๆคือไข่เราไข่อินทรีย์นะคะ จากไก่อารมณ์ดีของคุณย่าเองค่ะ จะสังเกตดูได้นะคะ ไข่เขาจะเป็นแบบ เห็นไหมคะ ไข่แดงก็จะเป็นแบบไม่มีการแตกอะค่ะ ก็จะเป็นแบบก้อนๆอยู่เลยค่ะ สดๆเลยนะคะ แล้วก็เครื่องเคียงก็จะมีหอมซอย หัวหอมซอย หอมแดง แล้วก็กระเทียม อันนี้คุณย่าก็จะเอาไปเจียวนะคะ ใส่โรยหน้าค่ะให้หอมๆนะคะ เราก็จะมาปรุงเครื่องกันเลยค่ะ ก็ใส่ซีอิ๊ว อันนี้ซีอิ๊วเวียดนามนะคะ เรามาลองซีอิ๊วเวียดนามดูนะคะ เราไปเวียดนามมาเราก็จะลองเวียดนามดูนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่พริกไทย พริกไทยไปหน่อยหนึ่งนะคะ ใส่พริกไทยไปหน่อยหนึ่ง พริกไทยไปหน่อยนึงให้หอมๆนะคะ เผ็ดๆหน่อยๆ โอเค แล้วเราก็จะใส่อะไรใส่น้ำไปหน่อยหนึ่งเนาะ พริกไทยเสร็จแล้วก็ใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำคุณย่าจะใส่น้ำไปนะคะ ก็จะกะเอาเลยนะคะ เราจะไม่มีมาตราการตวงการอะไรนะคะ คุณย่าก็จะทำแบบมั่วๆไปเลยค่ะ เรามาลองดูค่ะมันจะกินได้หรือเปล่านะคะ ก็ตีไข่โอ้โห ตีก็ยังไม่อยากจะแตกเลยนะคะ โอ้ไข่มันตีเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ ตีจนเข้ากันเสร็จแล้ว คิดว่าพอดีแล้ว เราก็คุณย่าก็จะใส่กุ้งไป2ตัวนะคะ อันนี้คือสูตรของคุณย่ากินเองนะคะ กินเองค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะเอาไปนึ่งกันค่ะ เราก็จะเอาไปนึ่งซึ้งนึ่งนะคะ เรามาดูกันตอนจบค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาใส่ในหม้อนึ่งนะคะ ใส่ซึ้งนึ่งนะคะ เราก็มาดูกันค่ะประมาณสัก 25 นาทีเรามาดูกันอีกทีนะคะ ว่าจะรสว่าจะออกหน้าตาออกมาเป็นยังไงนะคะ ครัวคุณย่ากินได้ก็ต้องกิน กินไม่ได้ก็ต้องกินนะคะ เมื่อวานนี้อร่อยค่ะ วันนี้เลยทำอีกรอบหนึ่งจุกๆไปเลย <laughs> เอาแบบโถใหญ่เลยตอนนี้ โอเคนะคะ ก็จะแบ่งให้คุณตาด้วยแบ่งให้หลานไปกินด้วย เอาแบบถ้วยใหญ่ไปเลยค่ะ จุกๆไปเลย เสร็จแล้วค่ะ ไข่ตุ๋นฝีมือคุณย่านะคะ เราก็จะมาโรยด้วยกระเทียมเจียวกับหอมเจียวที่เราทำเอาไว้นะคะ ใส่ไปแบบจุกๆเลยค่ะ หอมๆใส่ไปเลย เรามีหอมมีกระเทียมเจียวของเราเอง ปลูกเองไร้สารพิษค่ะ โอ้โห เมื่อวานนี้ทำกินไปแล้วนะคะ แต่วันนี้เอาอีกค่ะ สุดยอดไหมคะ รสชาติแบบอร่อยแบบเลียนิ้วเลยค่ะแบบนี้ โอเคนะคะ ที่ครัวคุณย่าค่ะ